สวัสดีค่ะทำกินง่ายบายหนูน้องวันนี้หนูน้องจะมาทำกล้วยเชื่อม ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ จะใช้กล้วยน้ำว้าหามๆค่ะทำใช้กล้วยเขียวๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปหั่นกล้วยกันค่ะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ทำไมถึงใช้กล้วยน้ำว้าหามๆทำเพราะว่าน้องไม่ชอบกล้วยเละๆค่ะ และมีวิธีทำให้ด้วยนะคะ ทำยังไงไม่ให้กล้วย เชื่อมของเราฝาด มีวิธีทำให้ดูค่ะ น้องจะไม่แช่น้ำปูนนะคะ บางคนก็แช่ บางคนก็ไม่แช่ น้องไม่แช่ค่ะ เพราะว่าเราใช้กล้วยหามอยู่แล้ว ยังไงก็ไม่เละอยู่แล้วค่ะ แต่ทำยังไงถึงจะไม่ฝาด มีวิธีทำค่ะ นะคะ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ จะมีวิธีทำให้ นี่ค่ะ กล้วยของเราหั่นเสร็จแล้วค่ะ จะได้ชิ้นประมาณนี้เลย หั่นแบบนี้สวยงามนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาไปลวกน้ำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้มน้ำให้เดือด เอาลงไปลวกเลยค่ะ ลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ น้องลวกเสร็จแล้วค่ะ น้องเอาไปล้างน้ำแล้วค่ะ ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว กล้วยก็จะแข็งๆหน่อยค่ะ ไม่เละ ดูส่วนผสมกันค่ะ มีน้ำ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มีเกลือค่ะ แค่นี้ละค่ะ ส่วนผสม ไปดูวิธีทำกันค่ะ ใส่น้ำกับน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ ระหว่างนี้เปิดแก๊สเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ส่วนผสมละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยมาใส่นะคะ กล้วยที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ อย่าเปิดไฟแรงค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ทำไม่ยากเลยกล้วยเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ คนหน่อยๆค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ คน รอบแรกนะคะ น้องจะไม่คนบ่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ แต่ถ้าเราเปิดไฟแรง ไม่แน่นอนค่ะ เราเปิดไฟกลางๆ สีเริ่มใสแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมของเรา เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ คนรอบสองแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้องจะคนประมาณนี้ค่ะ จะไม่คนเยอะ คนแค่นี้พอ ส่วนผสมน้องจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะกล้วยของเราได้แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ราดนมสดหรือน้ำกะทินะคะ ใสๆเด้งๆเลยค่ะกรุบๆค่ะ รสชาติหวานแน่นอนค่ะ ถ้าเอาไปแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่หัวกะทิไปนิดนึงค่ะ ชิมค่ะ ค่ะน้องขอบคุณนะคะที่มาติดตามชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ